โรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง ได้มีนโยบายการประเมินห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ เพิ่มคุณภาพของผู้เรียน จึงได้ขับเคลื่อนการนิเทศ โดยการยึดห้องเรียนเป็นฐานสู่การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีครูประจำชั้น คือคุณครูกาญจนาเทพดารักษ์ มีนักเรียนจำนวน สิบหก คน การประเมินคุณภาพห้องเรียน ด้านกายภาพ มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้ของคุณครู จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความสะอาด รวมไปถึงมีมุมต่างๆ ภายในห้องเรียนที่หลากหลาย เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนไว้ในตู้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและสวยงาม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อนักเรียน และป้ายยินดีต้อนรับของชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีป้ายชื่อครูประจำชั้นที่เป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย เพื่อฝึกให้นักเรียนจดจำชื่อครูประจำชั้น มีการแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียนประจำวัน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีตารางสอน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียนที่นักเรียนร่วมกันปฏิบัติ มีมุมแสดงผลงานนักเรียน โดยการคัดเลือกผลงานของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีมุมส่งเสริมการอ่านให้นักเรียนเลือกอ่านเรื่องที่นักเรียนสนใจ และมีป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีมุมสื่อการเรียนรู้ ที่เป็นการสอนและเกมให้นักเรียนเลือกเล่นตามเรื่องที่สนใจ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน มีมุมธุรการชั้นเรียน มีมุมทำความสะอาดห้องเรียน และมุมสุขภาพอนามัยภายในห้องเรียน ด้านคุณภาพครู การบริหารจัดการชั้นเรียนเป็นรายบุคคล ด้านความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีเอกสารประจำชั้น ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยให้คำแนะนำการแก้ปัญหาของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต มีการรายงานผลพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ผู้ปกครองทราบ ครูปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ไม่กระทำผิดวินัย และปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตรงต่อเวลา และรับผิดชอบต่อหน้าที่ รวมไปถึงอุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับการประเมิน และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี ครอบคลุมตัวชี้วัดรายปี และสอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตร เชื่อมโยงกับบริบทและชุมชน มีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ตลอดปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนการสอน และมีการบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนการสอน มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ และวัดประเมินผล ใช้วิธีการวัดประเมินผลพร้อมทั้งเครื่องมือได้เหมาะสมกับจุดประสงค์ มีการบันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกครั้ง และแจ้งผลการประเมินแก่ผู้เรียนเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนา ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนสามารถอ่าน เขียน และสะกดคำได้ โดยครูนำสื่อการสอนมาจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียน และให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตอบคำถามในการทำกิจกรรม รวมไปถึงผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ด้านคุณภาพผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และมีการนิเทศภายในเพื่อให้คำแนะนำในการจัดการเรียนรู้ และการจัดบรรยากาศภายในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางอาชีพ คณะครูและบุคลากรได้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มรูปแบบ และสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ยังสนับสนุนการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ ด้านผู้สนับสนุนทางการศึกษา ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีหน่วยงานต่างๆสนับสนุนงบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี อีกทั้งยังมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความรู้กับนักเรียน เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรมวกเหล็ก จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และมีโรงพยาบาลสุขภาพตำบลลำพญากลาง เข้ามาช่วยเหลือดูแลสุขภาพนักเรียน รวมไปถึงยังมีวิทยากรท้องถิ่นหรือในนามปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมในการถ่ายทอดภูมิปัญญา อาชีพ และวิถีชีวิตของชุมชน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมเป็นแรงผลักดัน ขับเคลื่อน และสนับสนุน เพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ ให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพสืบไป